สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเมย์อีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูเมย์มีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวให้พี่ข้าวสวยและน้องข้าวต้ม เป็นคนเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าอยากฟังแล้ว เราไปฟังกันเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ข้าวสวยเองค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ น้องข้าวต้มเองนะครับ พวกเราเป็นพี่น้องกัน
พวกเราเป็นพี่น้องกัน
นิทานชุด ฉลาดครบ 7 คิว ความฉลาดในการเผชิญปัญหาและฟันฝ่าอุปสรรค นิทานเรื่องข้าวสวยข้าวต้มพี่น้องทำได้ เรื่องนิชา พีชวนิช ภาพลลนาเอ็ม แม่ถามลูกๆตอนเช้า มาปลูกกระเพราด้วยกันดีไหม ข้าวสวยข้าวต้มรีบมา อยากปลูกต้นกล้าลงดินไวๆ วิ่งไปที่สวนหลังบ้าน พี่น้องชื่นบานหยิบของเตรียมไว้ ปุ๋ย บัวรดน้ำ ถุงมือ เด็กๆช่วยถือเดินตามกันไป แต่แล้วข้าวสวยร้องว่า เสียมขุดดินจ๋า อยู่ไหนอยู่ไหน หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ถอนหายใจเฮ้อ ทำไงทำไง เด็กๆช่วยข้าวสวยหาเสียมขุดดินหน่อยสิจ๊ะ แม่บอกให้ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็คงเห็นว่าอยู่ที่ไหน ข้าวสวยลองหาอีกที อ๋อ อยู่ตรงนี้ข้างรั้วนี่ไง พร้อมแล้วเด็กๆมุ่งมั่น ช่วยขุดดินกัน เหนื่อยจนเหงื่อไหล พ่อชื่นชมสองพี่น้อง ยืนยิ้มแล้วมองส่งกำลังใจ ขุดเสร็จโรยปุ๋ยลงก่อน แล้วหยิบต้นอ่อนเตรียมลงดินได้ แต่ข้าวต้มกลับรีบร้อนใจ ดึงก้านต้นอ่อนหักลงทันใด ข้าวต้มมองต้นกล้าน้อย พูดเสียงอ่อยๆ ไม่ทำได้ไหม ให้ดึงต้นอ่อนออกมา ผมนั้นคิดว่ายากไปยากไป ข้าวต้มควรเลิกทำดีไหมนะ พ่อปลอบลูกอย่าพึ่งท้อ ให้ทำตามพ่อแล้วลองดูใหม่ คว่ำกระถางแล้วดึงแบบนี้ ลองดูอีกทีทำได้ทำได้ กลบดินเสร็จแล้วนั่งดู ข้าวต้มอยากรู้มันสูงขึ้นไหม ข้าวต้มไม่ชอบรอคอย คงดีไม่น้อยถ้าโตไวๆ แม่บอกต้นไม้โตแน่ แต่ต้องดูแลและเอาใจใส่ ต้นอ่อนต้องใช้เวลา โตอย่างช้าๆ เหมือนหนูนี่ไง พี่น้องตื่นเช้าทุกวัน สองแรงช่วยกันรดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยพรวนดินมุ่งมั่น ทั้งคู่ขยันและมีวินัย ผ่านไปนานหลายสัปดาห์ ได้เห็นต้นกล้าค่อยๆเติบใหญ่ แผ่กิ่งก้านและชูช่อ ดังที่เฝ้ารอ ชื่นใจชื่นใจ แม่เตรียมอาหารเย็นนี้ข้าวต้มชวนพี่ เราช่วยกันไหม เด็ดใบกะเพราให้แม่ มื้อนี้อร่อยแน่ พี่น้องมั่นใจ แม่ผัดกระเพราหอมหอม รสชาติกลมกล่อม ให้กินจานใหญ่ พี่น้องอิ่มกันเต็มที่ อาหารมื้อนี้วิเศษกว่าใคร
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้ชมนิทานของพี่ข้าวสวยและน้องข้าวต้มจบกันไปแล้ว สนุกไหมคะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าการปลูกต้นกะเพราไม่ยากอย่างที่คิดเลย หากเด็กๆมีความพยายามและมีความอดทน เด็กๆก็จะสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้สำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ สัปดาห์นี้คุณครู May พี่ข้าวสวย และน้องข้าวต้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ